แปด วิธีขอสินเชื่อธนาคารให้ผ่านฉลุย เคยสงสัยไหมว่าทำไมเวลาสมัครขอสินเชื่อแล้วมักไม่ได้รับอนุมัติ ยิ่งไปกว่านั้น ยิ่งสมัครเท่าไหร่ก็ยิ่งถูกปฏิเสธบ่อยขึ้น ถึงแม้จะเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีแล้ว วันนี้เว็บไซต์ ThaiFranchisecenter จะมานำเสนอ แปด วิธีการขอสินเชื่อธนาคารให้ผ่านฉลุยค่ะ หนึ่ง เงินรายได้ของผู้กู้ธนาคารจะพิจารณาให้สินเชื่อหรือไม่ ขึ้นอยู่กับความสามารถในการชำระหนี้ของผู้กู้ ซึ่งจะดูจากรายได้นั่นเอง ธนาคารจะพิจารณาในเรื่องบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ที่เห็นได้ทั้งจำนวนเงินรายได้ และความสม่ำเสมอของรายได้ที่เข้ามา บัญชีธนาคารที่มีเงินหมุนเวียนเข้าออก เป็นสิ่งที่แสดงถึงศักยภาพในการหารายได้ของผู้กู้ได้ดีที่สุด สอง ความน่าเชื่อถือของผู้กู้ธนาคารจะให้สินเชื่อหรือไม่ ส่วนหนึ่งมาจากความน่าเชื่อถือของผู้กู้เอง โดยดูจากรายได้ อาชีพและสถานภาพ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็จะดูจากอุปนิสัย ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการทำธุรกิจที่ผ่านมา ความซื่อสัตย์และตั้งใจจริงที่จะดำเนินธุรกิจ รวมไปถึงเรื่องนโยบายและประวัติในการชำระหนี้ด้วย สาม ผู้กู้ไม่ติดแบล็คลิสต์ธนาคารจะดูประวัติในการชำระหนี้ที่ผ่านมาของผู้กู้ ก่อนจะพิจารณาให้สินเชื่อ ถ้าผู้ขอกู้มีประวัติติดแบล็คลิสต์หรือมีประวัติค้างชำระหนี้ ธนาคารก็อาจปฏิเสธเงินกู้ของคุณด้วยเหตุผลนี้ได้ทันที สี่ อายุและประวัติการทำงาน ธนาคารจะกำหนดเกณฑ์อายุผู้กู้ต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และต้องมีอายุไม่เกินกว่า หกสิบ ปี เมื่อรวมระยะเวลาในการผ่อนชำระหนี้แล้ว ขณะที่ประวัติการทำงานก็สำคัญ เพราะธนาคารมักจะดูว่าอาชีพที่ผู้กู้ทำอยู่นั้นเป็นหลักแหล่งและมั่นคงหรือไม่ ดังนั้นก่อนทำการกู้ควรพิจารณาตัวเองว่ามีคุณสมบัติครบถ้วน ตามหลักการที่ธนาคารกำหนดไว้หรือไม่ ห้า ไม่เปลี่ยนงานบ่อยๆหลายธนาคารไม่ให้สินเชื่อกับผู้กู้ที่มีอายุงานน้อยกว่า หก เดือน เพราะอาชีพและรายได้ยังไม่มั่นคงเพียงพอ ผู้กู้ที่ชอบเปลี่ยนงานบ่อยๆ อาจจะไม่ได้รับการอนุมัติเช่นเดียวกัน ดังนั้นประวัติการทำงานของผู้กู้ถือว่าสำคัญ ที่ธนาคารจะใช้ในการพิจารณาว่าจะได้รับการอนุมัติเงินกู้หรือไม่ หากการงานมีความมั่นคงก็อาจจะอนุมัติได้ง่าย หก มีประวัติผ่อนบ้างผู้กู้ที่ไม่เคยเป็นหนี้เลย ธนาคารก็ไม่มีประวัติการชำระหนี้ให้ตรวจสอบ ทำให้อาจเกิดความลังเลในการปล่อยสินเชื่อให้ได้ แต่หากผู้กู้มีประวัติในการใช้บัตรเครดิต ใช้บัตรผ่อนสินค้า หรือผ่อนรถยนต์อยู่ และมีประวัติในการชำระหนี้ที่ดีมาตลอด โอกาสที่ธนาคารจะอนุมัติเงินกู้ให้ก็ย่อมมีมากขึ้นตามไปด้วย เจ็ด ไม่มีหนี้ก้อนใหญ่ภาระหนี้ของผู้กู้คืออีกองค์ประกอบที่ธนาคารจะต้องพิจารณา หากผู้กู้มีหนี้ก้อนใหญ่ เช่น หนี้บ้านที่ต้องจ่ายทุกเดือน ธนาคารอาจปฏิเสธคำขอสินเชื่อ เพราะกังวลว่าผู้กู้จะไม่มีความสามารถในการชำระหนี้ได้ ถ้าผู้กู้อยากได้รับการอนุมัติสินเชื่อ ก็ต้องแน่ใจว่าตัวเองไม่มีหนี้ก้อนใหญ่ที่เป็นภาระอยู่ด้วย แปด สร้างเครดิตให้ตัวเอง ผู้กู้ควรหมั่นเช็คเครดิตของตัวเองอยู่เสมอ หากต้องการให้ธนาคารอนุมัติเงินกู้ ต้องมั่นใจว่าไม่มีประวัติค้างชำระหนี้ในช่วง หก เดือนล่าสุด ก่อนทำการกู้ สามารถทำการสร้างเครดิตก่อนกู้เงิน เช่น ชำระค่าบัตรเครดิตหนี้ให้ตรงเวลา ควบคุมสัดส่วนหนี้ต่อรายได้ประจำ แต่บางคนเลือกจ่ายขั้นต่ำของบัตรเครดิตเพื่อรักษาประวัติ อาจจะพบปัญหาดอกเบี้ยแพงถึงร้อยละ สิบแปด ขึ้นไปทั้งหมดเป็น แปด วิธีในการขอสินเชื่อจากธนาคารให้ผ่านการอนุมัติง่ายขึ้น ใครที่เคยขอสินเชื่อแล้วไม่ผ่าน ลองใช้วิธีข้างต้น อาจได้รับการอนุมัติจากธนาคารได้เร็วขึ้นค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ